ชมพู่อารยาเปิดแฟชั่นสุดต๊าชทิ้งทวนทริปปารีสที่น้อยคนจะใส่แล้วรอด ซุปตาสาวแถวหน้าของเมืองไทยคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจากชมพู่อารยาคุณแม่ลูกสามนั่นเองค่ะ ที่แม้ว่าจะมีครอบครัวมีลูก3คนแล้ว แต่ความสวยแซ่บทั้งรูปร่างและหน้าตายังปังเหมือนเดิม แถมชื่อเสียงก็ไม่ลดน้อยลงเลย ซึ่งตอนนี้แม่ก็ได้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคณเมืองปารีสอีกครั้งในรอบ 3 ปี ล่าสุดแม่ชมก็ได้โพสต์ภาพตัวเองลงอินสตาแกรมเป็นเซตภาพวันสุดท้ายที่อยู่ปารีส มาในแฟชั่นสุดต๊าชสมกับเป็น fashionista detail ของชุดอยู่ที่เสื้อตรงหน้าอกประดับทรงหน้าอกสีทองพร้อมแคปชั่น โอเค last one for Paris ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมแฟชั่นของแม่ที่น้อยคนใส่แล้วจะรอดจ้า